สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่roundone Channel YouTube ที่จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวหมัดหมัดมวยมวยนะครับ อี พี นี้ครับ เดี๋ยวเรามีคำให้สัมภาษณ์ของทางแก่นนคร จี พี พี เรือใบไข่มุกนะครับ รองแชมป์โลกอันดับ หก ชาวไทยนะครับ ที่เดินทางไปประเทศญี่ปุ่น เพื่อที่จะเตรียมขึ้นชิงแชมป์โลกในรุ่นแบนตัมเวท สอง สถาบันคือ IBF และก็ WBA กับทาง naoya inoue เจ้าของตำแหน่งชาวญี่ปุ่น ในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้นะครับ ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นโดยนักชกไทยก็ทำการฝึกซ้อมอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นร่วมสัปดาห์แล้วนะครับ มีความรู้สึกอย่างไรเดี๋ยวเราไปรับฟังกันเลยครับ
สวัสดีครับผมแก่นนคร จี พี เรือใบไข่มุกครับ
โอเคครับผมครับก็เอ่อพอดีมีแฟนมวยชาวไทยเนี่ยเขาเอ่อคิดถึงแก่นนครหลายคนเลยครับเป็นไงบ้างครับตอนนี้เรามาถึงญี่ปุ่นนี่ได้น่าจะประมาณ ประมาณเกือบอาทิตย์นึงแล้วครับสภาพร่างกายเป็นไงบ้างครับแก่นนคร
ครับผมสภาพร่างกายตอนนี้ก็พร้อมเต็มที่ครับดีขึ้นเรื่อยๆครับการปรับตัวก็ดีขึ้นครับผม
ครับผมอันนี้ลองโชว์ให้แบบว่าแฟนมวยที่เมืองไทยดูได้ไหมว่าเราเนี่ยฟอร์มของเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับผมครับ
ครับผมก็ทุกเช้าก็จะวิ่งไปกับในฟอร์เนี่ยนะครับครับผม
อืม ครับความเป็นอยู่โอเคไหมครับผม
ความอยู่โอเคครับดีมากครับการกินก็ดีครับมีอาหารไทยให้เราได้เลือกกินครับผม
ครับ อืมครับการซ้อมห้องซ้อมเขาก็เราก็มาปรับปรุงการทำเป็นห้องซ้อมได้ใช่ไหมครับผม
ใช่ ได้ครับก็เป็นเหมือนยิมเล็กๆนี่เองครับ
ครับ
ครับผม
ครับโอเคก็ยังไงสุดท้ายนี่เอ่อให้เอ่อแก่นนครเนี่ยฝากถึงแฟนมวยชาวไทยเราเดียวครับผมครับ
ครับก็ ฝากถึงแฟนมวยชาวไทยด้วยนะครับช่วยให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมจะ ทำหน้าที่ให้เต็มที่และสุดความสามารถครับจะสู้ให้สุดใจครับผมขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากครับผมแก่นนครครับ
และนี่ก็คือคำให้สัมภาษณ์ล่าสุดของทางแก่นนครนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทางช่องroundoneไว้นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารวงการมวยดีๆแบบนี้ สำหรับ อี พี นี้ต้องจากลาไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ